สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทั่วโลกเข้าสู่ DMC News ประจำวันจันทร์ที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 ทักทายคุณผู้ฟังทางสถานีวิทยุชุมชนคนคลอง 3 FM 102.25 เมกะเฮิรตซ์ นอกจากนี้นะคะ คุณผู้ชมยังสามารถรับชมข่าวสารงานบุญย้อนหลังได้ที่แฟนเพจ DMC News หรือจะร่วมส่งกิจกรรมงานบุญมาที่ TV DMC News @gmail.com วันนี้อยู่กับดิฉันสุชัชยาเจรากรณิตค่ะ เริ่มต้นวันนี้นะคะกับทางผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชค่ะ ได้มอบโอวาทเนื่องในวันอาสาฬหบูชา ขอให้พุทธศาสนิกชนละเลิกอบายมุขและหันมารักษาศีล พร้อมนำพาประเทศชาติสู่ความร่มเย็นค่ะ สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช มอบโอวาทเนื่องในวันอาสาฬหบูชา ประจำปีพุทธศักราช 2559 ความว่าวันอาสาฬหบูชา หรือวันเพ็ญเดือน 8 เป็นวันที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ต่างทราบกันดีว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นวันระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญยิ่งของชาวพุทธคือ 1. เป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศพระพุทธศาสนาเป็นวันแรก คือทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ประกาศสัจธรรมอันเป็นองค์แห่งพระสัมมาสัมโพธิญาณ โปรดนักบวชเบญจวัคคีย์ 2. เป็นวันที่พระอริยสงฆ์สาวกองค์แรกบังเกิดขึ้นในโลก คือพระอัญญาโกณฑัญญะได้รับประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาในวันนั้น 3. เป็นวันที่บังเกิดสังฆรัตนะสมบูรณ์เป็นพระรัตนตรัย คือพระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะ และพระสังฆรัตนะ เมื่อถึงวันสำคัญเช่นนี้ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายต่างพาบุตรหลานเข้าวัด ทำใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ไหว้พระสวดมนต์ ให้ทานทำบุญเป็นการพิเศษ สดับพระธรรมเทศนา เจริญจิตตภาวนา และเดินประทักษิณเวียนเทียนรอบพระเจดีย์หรืออุโบสถ อันเป็นประธานของวัดนั้นๆ นับเป็นวัฒนธรรมที่งดงามของชาวพุทธ ต่อจากวันอาสาฬหบูชา1วัน จะเป็นวันเข้าพรรษา เป็นวันสำคัญของชาวพุทธอีกวันหนึ่ง ที่จะได้พร้อมใจกันตั้งสัจจะอธิษฐาน สร้างความดีให้ทวียิ่งขึ้น ตลอดพรรษา3เดือน อาตมาขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย ได้สำรวมกายวาจา ลดละเลิกอบายมุข ตั้งใจรักษาศีลห้า น้อมถวายพุทธบูชา น้อมถวายเป็นพระราชกุศล เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกหลาน สร้างความสามัคคี นำพาประเทศชาติของเราไปสู่ความร่มเย็นเป็นสุข โดยทั่วหน้ากันเทอญ ทางพุทธศาสนิกชนนะคะได้เดินทางมาร่วมกิจกรรมงานบุญ ร่วมกันถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานณหอฉันคุณยาอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูงค่ะ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ประมวลกุลเมโท รองผู้อำนวยการสำนักองค์ประธานฝ่ายโภชนาการ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรพนมชัย กัลยาณมิตรมณีการ กาญจนภักดิ์เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายปัจจัยสี่ส่วนกัลยาณมิตรนิดา ธนธัญญา เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน คณะสงฆ์สวดมนต์บทชัยมงคลคาถา คณะเจ้าภาพพร้อมด้วยสาธุชนได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ยังความปลาบปลื้มปิติให้กับทุกท่านที่ได้เดินทางมาทำบุญในครั้งนี้ค่ะ คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกค่ะ ได้จัดพิธีหล่อเทียนพรรษามหามงคล เพื่อนำเทียนพรรษาไปถวายแด่วัดทั่วประเทศค่ะ สำหรับบรรยากาศในพิธีหล่อเทียนพรรษามหามงคล ณ ปารัมพิธีบริเวณลานบุญหน้าหอฉันคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูงได้มีสาธุชนเดินทางมาร่วมหล่อเทียนพรรษามหามงคลเป็นจำนวนมาก โดยภายในงานค่ะสาธุชนได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ใสตามเสียงนำนั่งของพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย และในโอกาสนี้ค่ะกัลยาณมิตรกู้เกียรติ เสกสุวงศ์และกัลยาณมิตรไพรัตน์เจนวิถี เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายเทียนพรรษา และคณะเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายไทยธรรม พร้อมทั้งหล่อเทียนพรรษามหามงคล สร้างความอเลิศเบิกบานในบุญกันทุกท่าน นอกจากนี้ค่ะในวันอาสาฬหบูชา ซึ่งตรงกับวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 หรือวันอังคารที่ 19 กรกฎาคมนี้ เวลา 9 นาฬิกา จัดให้มีพิธีหล่อเทียนพรรษามหามงคล พิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ณ ลานบุญหน้าหอฉันคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง ส่วนภาคบ่ายเวลา 14 นาฬิกาจัดให้มีพิธีถวายกองทุนผ้าอาบน้ำฝน และประทีปโคมไฟ ณ เสา E19 สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกายค่ะ สำนักต่างประเทศได้ร่วมกับกองพิธีกรรมงานบวช จัดพิธีอุปสมบทหมู่พระนานาชาติหรือ IDOP รุ่นที่ 14 ณ อุโบสถวัดพระธรรมกายค่ะ สำหรับพิธีอุปสมบทหมู่พระนานาชาติหรือ IDOP ครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระมหาโพธิวงศาจารย์ เจ้าอาวาสวัดราชโอรสารามวรวิหาร เปรียญธรรม9ประโยค ราชบัณฑิต เป็นพระอุปัชฌาย์ มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 57 รูปจาก 11 ประเทศ ได้แก่ สหรัฐอเมริกา จีน ออสเตรเลีย มองโกเลีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ มาเลเซีย อินเดีย ไต้หวัน ฮ่องกง และไทย โดยภายในพิธีอุปสมบท สามเณรได้เข้ากราบพระอุปัชฌาย์ก่อนที่จะได้กล่าวคำขออุปสมบทเพื่อยกฐานะจากสามเณรขึ้นเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา เมื่อสามเณรเข้ารับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้ว พระภิกษุบวชใหม่ทุกรูปได้เข้ารับอนุศาสน์คือคำสอนเบื้องต้นที่พระอุปัชฌาย์บอกแก่พระภิกษุผู้บวชใหม่ โดยมีใจความกล่าวถึงนิสัยสิ่งที่พระภิกษุทำได้ และอการณียกิจ สิ่งที่พระภิกษุไม่ควรทำ จากนั้นผู้แทนพระภิกษุได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระอุปัชฌาย์และหลังจากพระภิกษุบวชใหม่ได้ออกจากอุโบสถ ผู้ปกครองและคณะญาติได้น้อมถวายปานะ และจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระภิกษุ ยังความปลาบปลื้มปิติให้แก่ผู้ปกครองคณะญาติเป็นอย่างมาก สำหรับการบรรพชาอุปสมบทธรรมทายาทนานาชาติหรือ iDrop รุ่นที่ 14 ได้จัดให้มีการอบรมขึ้นระหว่างวันที่ 3 กรกฎาคม ถึง 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติได้ศึกษาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามหลักพุทธวิธี และระหว่างบวชจะได้เรียนพุทธประวัติ หลักพระธรรมวินัย กฎแห่งกรรม และการนั่งสมาธิ นอกจากนี้ค่ะยังเป็นการสร้างศาสนทายาทเพื่อเผยแผ่ธรรมะ สร้างสันติสุขให้แก่ประชาชนในประเทศต่างๆอีกด้วยค่ะ
การเผยแผ่พุทธศาสนา ในต่างประเทศ เป็นเรื่องที่จำเป็นค่ะเป็นเรื่องที่จำเป็น จริงๆแล้วสิ่งที่หลวงพ่อทำน่ะก็ถูกต้องหมดแล้วก็คือ ไม่จำเป็นต้องเป็นประเทศไทยเพราะเราก็จะไม่รู้ว่าคือมันไม่ใช่คนไทยทั้งประเทศที่จะนับถือพุทธศาสนาหรือเชื่อในพุทธศาสนา แต่ถ้าเราพูดถึงเรื่อง หลักพุทธศาสนาที่ไม่ใช่ศาสนาหมายความว่าหลักพุทธศาสนาใช้กับมนุษย์ทุกคนได้เหมือนกับที่หลวงพ่อสอนเรื่อง เรานั่งสมาธิได้เราเข้าถึงธรรมได้ในกายของมนุษย์ฉะนั้นกายของมนุษย์ ก็ไม่ใช่ศาสนา นั้นการปฏิบัติธรรมก็เป็นเรื่องของกายมนุษย์ เท่านั้นเองฉะนั้นเราก็คงคือถ้าเราเอาขอบเขตเอาโซนเข้ามาเกี่ยว นั่นคงจะมันก็เป็นลักษณะศาสนาหรือวิชาความรู้หรือเขตประเทศ แต่ศาสนาพุทธไม่ใช่ขอบเขต คือศาสนาพุทธไม่มีขอบเขต เป็นสากลใช่
I ordained first time in 2012. At that time, my wife had a health problem. After the ordination, when I reached home, surprisingly, I found that her health is quite improved. And this time she encouraged me to ordain so that she hoped she can improve her health more.
ครั้งแรกเนี่ยก็มาจอยโปรแกรมมาบวช กับทางโปรแกรมเสร็จแล้วได้กลับไปบ้านเนี่ย ก็ เจอสิ่งมหัศจรรย์คือภรรยาเนี่ยที่ป่วยอยู่เนี่ย เป็นโรค kidney เสร็จแล้วก็ เขาหายนะฮะแล้วครั้งที่สองเนี่ยภรรยาก็อยากจะให้ท่านด็อกเตอร์เนี่ย บวชอีกครั้งหนึ่งและนี่ก็คือเป็นการบวชครั้งที่สอง
I would like to inform all the people who ever come in contact with me, whoever is interested in Buddhism or some kind of moral training or concentration programs like meditation, for all those kinds of people, whatever religion they belong to, it is open to for all, especially when it is related to the Dhammakaya, the realization of the Dhammakaya or the perception of the Dhammakaya, which is the source of the happiness and bliss that can solve your inner problems as well as family problems as well as social problems with an adequate moral development and inspiration. So it is good for students and all other people as well for concentration and meditation on all those things.
ท่านบอกว่าท่านอยากจะแนะนำนะฮะไม่ว่าท่านจะเป็นชาติไหนศาสนาใดไม่ว่า จะเป็นพุทธหรือว่าเป็นมุสลิมหรือว่าเป็นคริสต์ถ้าสมมุติว่า ได้มาลองจอยดูแล้วเนี่ย ทุกอย่างจะดีขึ้น ความสุขจะเกิดขึ้นจากการที่ได้มาบวชและก็ได้ศึกษาวิชาธรรมกาย
ทางธุดงคสถานพิษณุโลกและคณะกัลยาณมิตรจังหวัดพิษณุโลกค่ะได้ร่วมกันจัดพิธีอุปสมบทหมู่ทุกหมู่บ้านทั่วไทยรุ่นที่ 14 ภาคเข้าพรรษาปีพุทธศักราช 2559 ค่ะ สำหรับพิธีอุปสมบทหมู่ทุกหมู่บ้านทั่วไทยรุ่นที่ 14 ภาคเข้าพรรษาได้จัดขึ้นณวัดเกาะแก้วประชานุรักษ์โดยความร่วมมือกันของธุดงคสถานพิษณุโลกและคณะกัลยาณมิตรจังหวัดพิษณุโลกเพื่อสร้างศาสนทายาทปลูกฝังศีลธรรมความรู้พระพุทธศาสนาให้กับบุคคลที่สนใจเข้ามาศึกษาพระพุทธศาสนาโดยพิธีกรรมเริ่มที่นาคธรรมทายาทพร้อมด้วยคณะประธานเอกในพิธีอุปสมบทหมู่ทุกหมู่บ้านทั่วไทยได้เดินเวียนประทักษิณรอบพระอุโบสถ3รอบ สำหรับประธานเอกคือกัลยาณมิตรพิมพ์ประภัสสรแจ่มจำรัดและกัลยาณมิตรสุภัตราใจตุ้ยหลังจากนั้นพระอาจารย์ยอสุทธจิตโตได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ก่อนรับผ้าไตรจากคณะประธานเอกและประธานรองรวม14ท่าน สำหรับพิธีขอขมาผู้ปกครองนั้น นาคธรรมทายาทหลายท่านกลั้นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติไม่ได้ เพราะเป็นความตั้งใจที่จะบวชตอบแทนคุณพ่อแม่ หลังจากนั้นเป็นการประกอบพิธีบรรพชาสามเณร จากนั้นคณะเจ้าภาพและผู้ปกครองได้ร่วมกันถวายบาตรแก่สามเณรธรรมทายาท สร้างความปลื้มปิติในบุญเป็นอย่างมาก ที่ได้เห็นบุตรหลานได้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ได้มาฝึกฝนอบรมตนเอง ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน แก่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ และสามเณรธรรมทายาท หลังจากนั้นค่ะเป็นการประกอบพิธีอุปสมบทหมู่ โดยมีท่านพระครูสุภกิจจาพิมล เจ้าคณะอำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก เป็นพระอุปัชฌาย์ บรรพชาและอุปสมบทแก่ธรรมทายาทจำนวน 18 ท่าน พร้อมทั้งได้กล่าวให้โอวาทแก่พระธรรมทายาทว่า การที่นาคธรรมทายาททุกคนจะได้เข้ามาบวชนี้ ไม่ได้บวชแค่ทางกาย คือห่มเหลืองเท่านั้น แต่การบวชต้องบวชทั้งกายและใจ เป็นพระใหม่ต้องฟังคำแนะนำตักเตือนของพระอาจารย์ของพระพี่เลี้ยง หากไม่ทราบเรื่องอะไร อยากจะทราบก็ให้ถามผู้ที่บวชมาก่อน เพื่อจะได้อยู่ในพระธรรมวินัยได้ถูกต้อง และได้มอบอนุศาสตร์ 8 คือ กิจที่ควรทำและกิจที่ไม่ควรทำให้กับพระธรรมทายาท จากนั้นคณะผู้ปกครองและสาธุชนได้ร่วมกันตักบาตรพระใหม่ ซึ่งท่านเริ่มเดินบิณฑบาตจากพระอุโบสถ ซึ่งทุกท่านต่างปลื้มปิติในบุญครั้งนี้ ที่ได้ร่วมบวชพระตั้งแต่ช่วงเช้า และได้ตักบาตรพระลูกชาย พระหลานชายค่ะ ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติเบตงจังหวัดยะลาค่ะ ได้จัดกิจกรรมพัฒนาวัด เพื่อจัดเตรียมสถานที่สำหรับพิธีบรรพชาอุปสมบท ตามโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษาปี 2559 ค่ะ เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 คณะพระพี่เลี้ยงและนาคธรรมทายาทในโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษา ปีพุทธศักราช 2559 ของศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติเบตง บ้านบ่อน้ำร้อนหมู่ 2 ตำบลตาเนาะแมเราะ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ได้ร่วมกันพัฒนาวัด จัดเตรียมสถานสำหรับพิธีบรรพชาอุปสมบท ณ วัดพุทธาธิวาส พระอารามหลวง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา โดยมีการปัดกวาดเช็ดถูทั้งภายนอกและภายในพระอุโบสถ องค์พระประธาน องค์พระในพระอุโบสถ องค์พระบริเวณหน้าศาลาการเปรียญ องค์พระใหญ่ พระพุทธธรรมกาย มงคล ประยุรเกศานนท์ สุภพิธาน พระพุทธรูปทองสำริดองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวเบตง เพื่อสร้างความเลื่อมใสศรัทธาให้แก่พุทธศาสนิกชนที่พบเห็น สำหรับโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษาในครั้งนี้ ได้มีผู้สมัครอุปสมบทกว่า 20 ท่าน และสมัครบรรพชาสามเณรจำนวน 2 ท่าน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และสืบทอดประเพณีการบวชเข้าพรรษาของลูกผู้ชาย ซึ่งเป็นประเพณีที่ดีงามของคนไทยมาแต่โบราณกาลให้อยู่สืบต่อไป และที่สำคัญเป็นการบวชทดแทนคุณบิดามารดาอีกด้วยค่ะ มาถึงช่วงนี้ค่ะ DMC News มีข่าวกิจกรรมงานบุญทางต่างประเทศมาให้ได้รับชมกันนะคะ โดยเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกับทางวัดพระธรรมกายโตเกียว และทางวัดพระธรรมกายจอร์เจีย ติดตามทั้งหมดได้จาก O News ค่ะ
เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 วัดพระธรรมกายโตเกียวประเทศญี่ปุ่นได้จัดปฏิบัติธรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยกับชาวญี่ปุ่นประจำเดือนกรกฎาคม โดยมีพระอาจารย์ธนาวุฒิติสโรเป็นประธานสงฆ์ พิธีกรรมเริ่มด้วยทุกท่านได้กล่าวคำอาราธนาศีล กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุจำนวน 7 รูป พร้อมทั้งได้ร่วมกันประเคนภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์เป็นเวลา 30 นาที พระอาจารย์สนามภูริศรีโลได้อธิบายเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยเรื่องความเคารพโดยการไหว้มี 3 ระดับคือ 1. วิธีการไหว้พระ 2. วิธีการไหว้ผู้ใหญ่ และ 3. วิธีการไหว้เพื่อน หลังจากที่ทุกท่านได้รับฟังการบรรยายจากพระอาจารย์เสร็จแล้ว เจ้าหน้าที่ได้สาธิตวิธีการไหว้ที่ถูกต้อง จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันฝึกหัดการไหว้แบบไทย ซึ่งสร้างความเลิศเบิกบานให้กับทุกท่านเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นได้จัดสอนวิธีการทำขนมไทยให้กับชาวญี่ปุ่นณหอฉันวัดพระธรรมกายโตเกียว โดยในครั้งนี้ได้เรียนการทำขนมหวานเม็ดขนุน โดยมีกัลยาณมิตรจันจิราโนโมโตะเป็นผู้สอนการทำขนมครั้งนี้ ทุกท่านรู้สึกตื่นเต้นและสนุกกับการทำขนมไทยสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้สร้างความปลาบปลื้มใจให้กับทุกท่านเป็นอย่างมาก ด้านวัดพระธรรมกายจอร์เจียได้จัดงานบุญหล่อเทียนพรรษามหามงคลเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 ในช่วงเช้าสาธุชนได้เดินทางมาปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ณวัดพระธรรมกายจอร์เจีย และได้ร่วมกันอาราธนาศีลกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และประกอบพิธีหล่อเทียนพรรษา โดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรสิทธิชัยกัลยาณมิตรภัทรากัลยาณมิตรวินเมฆพงษาธร จากนั้นสาธุชนได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรม คณะสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา นอกจากนี้สาธุชนได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ในภาคบ่ายสาธุชนได้ร่วมกันแห่เทียนพรรษาพร้อมด้วยบริวารเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา ต่อมาเป็นพิธีกล่าวคำถวายเทียนพรรษา โดยมีประธานคณะที่1คือกัลยาณมิตรพิมพ์หทัยไตรลังคะกัลยาณมิตรวันแก้วจันเหลือง และพิธีกล่าวคำถวายเทียนพรรษาคณะที่2คือกัลยาณมิตรสุภามาตันตวิวัฒน์กัลยาณมิตรพัชชาสุวรรณวรางกูล พิธีกล่าวคำถวายกองทุนแสงสว่าง ประธานในพิธีคือกัลยาณมิตรสุนันท์กัลยาณมิตรสมบัติวงเกษมสิริ และพิธีกล่าวคำถวายผ้าอาบน้ำฝนและคำอธิษฐานจิตปล่อยสัตว์ปล่อยปลา มีประธานในพิธีคือกัลยาณมิตรแสงจันทร์กัลยาณมิตรเจมมิเดลตัน ทั้งนี้ทุกท่านได้เดินทางไปปล่อยปลาที่แม่น้ำร่วมกัน สร้างความปลื้มปิติเบิกบานให้แก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง
ดิฉันสุชัชยาเจรากรณิต พร้อมด้วยทีมข่าว DMC News ลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ
วันนี้ปลาบปลื้มใจมากค่ะที่ได้มาร่วมพิธีหล่อเทียนพรรษามหามงคลที่จะถวายวัดทั่วประเทศเลย ซึ่งการหล่อเทียนพรรษาค่ะ เราก็ รู้กันอยู่แล้วค่ะว่าผู้ที่ให้จักษุค่ะ ชื่อว่าให้ดวงปัญญาที่สว่างไสวนะคะ การที่เราได้มาหล่อเทียนนะคะ ได้ให้แสงสว่างแก่ผู้คนเราจะได้มีดวงปัญญา มีดวงตาที่สดใสด้วยค่ะและอยากเรียนเชิญชวนสาธุชนทุกท่านทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะคะ ที่ดูทาง DMC มาร่วมพิธีครั้งนี้ได้ค่ะ บุญใหญ่นี้มีไม่นานนะคะ ถึงแค่ 20 กรกฎาคมนี้เองค่ะพวกหนูถึงแม้ว่าจะเป็นธรรมทายาทหญิงอยู่ในวัดก็ยังอดไม่ได้เลยค่ะ ที่ต้องมาเอาบุญใหญ่นี้ก็เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ สาธุ